สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการแจ้งความนะครับที่เราเนี่ยไม่สามารถแจ้งความได้เนื่องจากทางคุณตำรวจนะครับมีนัดไปปาร์ตี้ทางโรงพักครับโดยจุดเริ่มเรื่องเลยนะครับก็จะมีผู้โพสต์นะครับคลิปลงไปใน TikTok นะครับโดยในคลิปนะครับก็จะเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังถ่ายคลิปแล้วก็มีการพูดคุยกับคนนะครับบนสถานีตำรวจซึ่งผู้ชายคนนั้นนะครับที่กำลังพูดคุยอยู่เนี่ยคาดว่าจะเป็นตำรวจนะครับแต่ว่าเสื้อเนี่ยใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวแต่กางเกงเนี่ยจะเป็นกางเกงสีกากีนะครับลักษณะเนี่ยก็คือหน้าเนี่ยออกแดงนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าดื่มเหล้ามาหรือเปล่านะครับโดยพี่ผู้ชายนะครับคนที่ถือกล้องเนี่ยก็พยายามนะครับพูดคุยแล้วก็ขอที่จะแจ้งความนะครับแต่ว่าทางคุณตำรวจท่านนั้นนะครับที่ใส่เสื้อขาวนะครับปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่สามารถแจ้งความได้เนื่องจากทางตัวของเขาเนี่ยจะต้องรีบไปที่งานเลี้ยงซึ่งจัดที่ตะวันแดงนะครับแล้วก็จะเป็นงานเลี้ยงเนี่ยของทักโรงพักเลย โดยเมื่อคลิปนี้นะครับแพร่หลายไปในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ได้มีนักข่าวนะครับได้เข้าไปสอบถามนะครับเกี่ยวกับพี่ผู้ชายคนนี้ว่าสถานการณ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของความเป็นมานะครับพี่ผู้ชายคนนี้นะครับคนที่ลงคลิปใน TikTok เนี่ยก็อธิบายประมาณว่านะครับในคืนวันนั้นนะครับแฟนแฟนของพี่เขาเนี่ยได้โทรมาหาเขานะครับแล้วก็แจ้งว่าขณะนี้มีผู้ชายเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า คนเนี่ยมาบริเวณหน้าบ้านของเธอแล้วก็โวกเวกโวยวายนะครับให้เธอเนี่ยออกไปข้างนอกออกไปคุยด้วยไม่เช่นนั้นเนี่ยจะทำการทุบในส่วนของรถที่จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับซึ่งบ้านของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับที่เป็นแฟนกับพี่คนนี้เป็นบ้านนะครับที่อยู่กันแบบหญิงล้วนเป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะครับเลยไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้เลยขอความช่วยเหลือจากคุณแฟนเขานะครับในเบื้องต้นนะครับคุณพี่ผู้ชายคนนี้นะครับก็ได้มีการโทรนะครับไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับครั้งแรกเนี่ยก็แจ้งเหตุนะครับเออเนี่ยมีกลุ่มคนนะครับมาส่งเสียงดังและดูเหมือนว่าอาจจะมีการทำร้ายข้าวของหรือว่าอาจจะเกิดการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นรบกวนมาช่วยดูแลหน่อยนะครับซึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสายคนที่รับสายคนแรกเนี่ยก็รับปากว่าจะไปถึงในที่เกิดเหตุเนี่ยภายในสามสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับทางคุณพี่ผู้ชายคนนี้นะครับก็ได้มีการเช็คนะครับว่าตำรวจเนี่ยไปแล้วหรือยังปรากฏว่ายังไม่ได้ไปนะครับก็เลยมีการโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่รับสายเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคนละคนกันนะครับทางพี่ผู้ชายคนนี้ก็ต้องเล่าเรื่องเดิมเนี่ยให้กับนายตำรวจคนนี้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งนายตำรวจคนนี้ก็อาจจะถามประมาณว่าเอ้ยเราอะไปมีเรื่องอะไรกับใครเขาหรือเปล่าเขาได้ดิ้งมาแบบทำร้ายร่างกายหรือมาแบบอยากเคลียร์อะไรหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้นะครับทางคุณพี่ผู้ชายเนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับแบบเอ้ยเราต้องอธิบายอะไรประมาณนี้ด้วยเหรอตอนนี้เหตุการณ์คนเนี่ยอยู่หน้าบ้านแฟนเรารบกวนไปช่วยเคลียร์ก่อนได้ไหมเพื่อป้องกันในเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็อาจจะเกิดการทำร้ายร่างกายด้วยซึ่งพูดไปพูดมานะครับทางคุณตำรวจเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนสายนะครับก็คือเป็นการโทรไปแล้วก็แบบวนสายคุยกับคนอื่นหลายคนนะครับก็จะมีตำรวจเนี่ยผลัดกันมารับสายรับสายคุณพี่คนนี้หลายคนเลยนะครับเพราะคุณพี่คนนี้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปที่หน้าแฟนตัวเองหน้าบ้านแฟนตัวเองนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่มีใครรับปากนะครับว่าจะไป แล้วก็ได้ให้คำแนะนำประมาณว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ลองไปแจ้งความที่สถานีตำรวจดูนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณพี่ผู้ชายคนนี้ก็ทราบแล้วว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยไม่น่าไปที่เกิดเหตุแน่นอนพี่ผู้ชายคนนี้นะครับก็เลยเดินทางไปที่สถานีตำรวจนะครับจนเกิดคลิปในวิดีโอนั่นเองนะครับในรายละเอียดนะครับพี่เขาเนี่ยก็อธิบายว่าพี่เขาเนี่ยไปที่สถานีกาฬสินธุ์นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยครั้งแรกเนี่ย สถานีเนี่ยมันมีสองชั้นเนาะครั้งแรกนะครับพี่แกเนี่ยก็ไปที่ชั้นล่างนะครับเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ท่านหนึ่งนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งว่าเออเนี่ยแจ้งความเหรอต้องขึ้นไปข้างบนทางพี่คนนี้นะครับก็เลยเดินขึ้นไปข้างบนนะครับหลังจากเดินไปข้างบนนะครับก็จะเห็นตำรวจอยู่ สามสี่ นายเนี่ยนั่งฟังเพลงนั่งปาร์ตี้กันอยู่นะครับก็จะมีเจ้าพี่ท่านหนึ่งเนี่ยถามแกมาว่าเออเนี่ยพี่มาทำอะไรพี่ผู้ชายคนนี้นะครับก็เลยตอบไปว่าผมมาแจ้งความครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลยแจ้งกลับมาอ๋อแจ้งความเหรอแจ้งความอ่ะต้องลงไปข้างล่าง หลังจากได้ยินดังนั้นนะครับพี่ผู้ชายคนนี้ก็เลยเดินลงมาข้างล่างนะครับหลังจากเดินลงมาข้างล่างเนี่ยก็หาคนแจ้งความนะครับก็พยายามติดต่อสอบถามหาคนแจ้งความ แต่ก็คำตอบที่ได้รับมานะครับก็คือเหมือนเดิมว่าเอ้ยน้องแจ้งความเนี่ยต้องขึ้นไปชั้นสองทางพี่ผู้ชายคนนี้นะครับก็เลยขึ้นไปชั้นสองอีกนะครับหลังจากขึ้นไปชั้นสองอีกนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเห็นว่าเอ้ยคนเดิมขึ้นมาก็เลยถามว่าเอ้ยทำไมไม่แจ้งความข้างล่างล่ะน้องอ่าพี่ผู้ชายคนนั้นก็เลยตอบว่าเอ้ยก็ข้างล่างเนี่ยบอกให้มาข้างบนข้างบนกอบก็มาข้างล่างเนี่ยสรุปว่าต้องแจ้งความตรงไหนทางพี่ตำรวจคนนี้นะครับก็เลยพาพี่ผู้ชายคนนี้เดินลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ปรากฏอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะครับว่าทางคนที่รับแจ้งความเนี่ยอาจจะรีบที่จะไทยปาร์ตี้ที่ตะวันแดงนะครับกับทั้งโรงพักเลยนะครับซึ่งภายหลังนะครับทราบมาว่าคอร้อยเวรนะครับคนที่ต้องรับแจ้งความเนี่ยอยู่ในปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางทางคุณตำรวจนะครับที่ยังไม่ได้เดินทางไปปาร์ตี้เนี่ยก็พยายามโทรนะครับแต่ก็ไม่รับวอไปเนี่ยก็ไม่มีการตอบกลับนะครับและหลังจากนั้นนะครับที่น่าเจ็บใจเลยเนี่ยก็คือตำรวจที่เหลืออยู่เนี่ยก็เดินทางออกไปแล้วก็ไปปาร์ตี้นะครับแล้วก็ทิ้งให้พี่ผู้ชายคนนี้รออยู่ในโรงพักหรือว่าทิ้งให้พี่พี่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือในฐานะของประชาชนอย่างใดเลยนะครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับการอธิบายนะครับจากต้นสังกัดยังไงนะครับเข้าใจว่าจะได้รับการอธิบายเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับแต่ก็น่าจะ ก็เราฟังคำอธิบายแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าที่ตำรวจเนี่ยไม่รับแจ้งความในกรณีนี้อาจจะมีคำอธิบายเป็นยังไงบ้างนะครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็ตำรวจนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเขาเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดเหตุร้ายหรือเปล่านะครับก็จะดีกว่านะครับถ้าคุณตำรวจเนี่ยสละเวลาสักนิดนึงนะครับมาช่วยเหลือประชาชนนะครับเพราะว่าแบบ ท่านก็แบบรับเงินเดือนจากภาษีของเรานะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยมาดูแลของเรานะครับในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยในกรณีนี้นะครับทางพี่คนนี้อาจจะแบบสอง สองเด้งครั้งเลยนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งก็ไม่ยอมมาพอไปที่สถานีตำรวจเนี่ยก็กลับไม่รับแจ้งความอีกนะครับในในประเด็นนี้ในความคิดของผมในความรู้สึกผมเนี่ยแล้วประชาชนเนี่ยจะหวังพึ่งใครได้นะครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบเหตุร้ายขึ้นมาเนาะแล้วก็คาดหวังในการพึ่งตำรวจอยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม ครับและกับเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์ในการแจ้งความยังไงหรือมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ